เป็นความจริงล้วนๆว่า บาปมี บุญมี นรกมี สวรรค์มี พรหมโลกมี นิพพานมี เปรตผีประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุนี้มี นี่ทรงรู้ทรงเห็นกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยโลกวิทูของพระองค์เอง จึงได้นำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งที่เป็นโทษและเป็นคุณออกมา ประกาศสอนโลกตั้งแต่ขณะที่ได้ตรัสรู้แล้วมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้สอนตามหลักความจริงทั้งทางฝ่ายเป็นโทษและฝ่ายเป็นคุณ สอนอย่างละเอียดทั่วถึงไปหมด ให้โลกทั้งหลายได้พอทราบบ้างว่า ส่วนไหนเป็นเป็นโทษส่วนไหนเป็นคุณ ให้ได้รู้เรื่องเช่นว่าบาปมี คำว่าบาปมีก็คือกองทุกข์นั่นแหละมีอยู่ประจำโลกประจำสงสารเกิดขึ้นมาจากการกระทำของสัตว์โลกแต่ละลายละลายไป อยู่เฉยๆจะให้บาปเกิดขึ้นไม่ไม่มี ต้องสร้างบาปสร้างก็คือสัตว์โลกนั่นเป็นผู้สร้างบาปบาปที่เกิดขึ้นอันเป็นผลแห่งเกิดมาจากการก่อการสร้างบาปก็เป็นของเป็นของสัตว์โลกเองแล้วเป็นเครื่อง ทรมานสัตว์โลกคือเราเราท่านท่านตลอดสัตว์ทั้งหลายไปเอง คำว่าบุญมี ก็เป็นบุญก็เกิดขึ้นมาจากการทำคุณงามความดีของโลก ผู้มีความรักใคร่ใฝ่ใจในการบุญการกุศลทั้งหลาย ดังพี่น้องชาวพุทธเราได้บำเพ็ญตลอดมานี้แหละ เรียกว่าสร้างบุญเมื่อสร้างแล้วบุญก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการสร้างบุญนั่นแหละ บุญจึงมีอยู่ประจำสัตว์โลกทั่วๆไปบาปมีอยู่ประจำสัตว์โลกทั่วๆไปเว้นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผู้สละ ได้ทั้งสองอย่าง คือปุญญาปาปะปะหินะบุคคล ผู้มีบุญและบาปอันละได้โดยสิ้นเชิงแล้วนั่นคือพระพุทธเจ้าคือพระอรหันต์ท่าน นอกนั้นเป็นผู้ที่จะต้องเกี่ยวพัน ขันสู้กันตลอดเวลาความทุกข์เราเป็นผู้สู้เองความสุขเราเป็นผู้รับเอง เรื่อยมาอย่างนี้ ท่านก็สอนให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ได้เห็นคือบาปมีจริงๆเหมือนอย่างไฟมีอย่างนี้ล่ะ อย่าไปจับไฟ ถ้าไปจับไฟนั่นคือการกระทำเอามือจี้เข้าไปนั้นเรียกว่าทำความร้อนจะเกิดขึ้นที่มือของเราทันที